อะไรที่ทำให้คนต่างถิ่นต้องออกเดินทางเพื่อมาเยือนที่นี่ หมู่บ้านที่อยู่กลางป่ากลางเขาตรงนี้ และคำตอบที่ดีที่สุดก็คงจะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง จะได้เห็นทั้งน้ำตกธรรมชาติ สายหมอกยามเช้า ดอกไม้ที่โฮมสเตย์และนาขั้นบันไดที่เขียวขจี การได้มาใช้ชีวิตแบบช้าๆที่นี่สักวันสองวันก็คงจะเป็นความสุขที่งดงาม พาตัวเองเที่ยว EP 23 บ้านน้ำจวง พิษณุโลก
สวัสดีครับ EP 23 นะครับ ซึ่งสถานที่ใน EP นี้นะฮะผมก็จะเดินทางไปที่บ้านน้ำจวงเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่นี่นั้นมีความโดดเด่นทางด้านการทำนาขั้นบันไดที่สวยงามมากๆเลยนะครับ EP นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่ผมจะเดินทางมาใช้ชีวิตแบบ slow life นะฮะมาพักผ่อนหนึ่งคืนที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ และตอนนี้เองเนี่ยผมก็ได้อยู่ในระหว่างเส้นทางการเดินทางนะครับบรรยากาศใน EP นี้นะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวออกเดินทางไปดูพร้อมๆกับผมเลยนะครับ
การเดินทางในครั้งนี้ผมอยู่ที่พิษณุโลก 150 กิโลเมตรจากตัวเมืองสู่พื้นที่ทางตอนบนของจังหวัด มีธรรมชาติที่งดงามรออยู่ และแน่นอนว่าที่ตรงนั้นก็คือ บ้านน้ำจวงครับ
ในระหว่างเส้นทางที่จะไปบ้านน้ำจวงนะครับจะผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าบ้านหุ่นน้ำครับนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งครับที่น่ารักมากๆเลยครับ ก็เลยแวะพักรถตรงนี้ก่อนนะครับหาอะไรกินเบาๆตรงนี้ครับ
จากทางแยกชุมชนบ้านนาตอนสู่จุดหมายปลายทาง ผมพยายามมองหาร้านกาแฟนั่งชิลสักที่หนึ่งระหว่างเส้นทาง ปรากฏว่ามีตรงนี้ที่เดียวเลยครับ อยู่ติดถนนและสังเกตเห็นได้ไม่ยาก
ไปครับได้เวลาออกเดินทางต่อแล้วครับ บ้านน้ำจวง
เหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมมาในวันนี้ก็คือคำว่านาขั้นบันไดครับ แต่ผมเชื่อว่าที่ปลายทางคงไม่ได้มีความโดดเด่นแค่สิ่งนี้เพียงอย่างเดียว
ตอนนี้ผมเข้ามาถึงที่บ้านน้ำจวงแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่เนี่ยเงียบสงบแต่ว่าอากาศเนี่ยคือเย็นมากๆเพราะว่าอาจจะอยู่กลางเขานะครับตรงนี้บรรยากาศเย็นจริงครับ
บ้านน้ำจวงเป็นชุมชนขนาดใหญ่บนพื้นที่ราบสูงในพิษณุโลก มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน ผู้ที่ได้มาเยือนเป็นครั้งแรกต้องประทับใจที่นี่อย่างแน่นอน ผมมองหาที่พักที่อยู่รอบนอกตัวชุมชน และที่บ้านน้ำจวงก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรให้ยุ่งยากสำหรับนักเดินทางที่ต้องการจะนอนค้างคืนณที่แห่งนี้
ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้ภูทับสี่นะครับเป็นโฮมสเตย์แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะผมจองที่พักไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าห้องพักจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็บรรยากาศแถวเนี้ยตรงเนี้ยนะครับจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ
ภูทับสี่เป็นทั้งจุดเช็คอิน ที่ท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ จุดกางเต็นท์และโฮมสเตย์ ทั้งธรรมชาติและบรรยากาศโดยรอบทำให้ผมตกหลุมรักทันทีตั้งแต่ขับรถขึ้นมา การได้สูดอากาศที่สดชื่นเข้าไปอย่างเต็มปอด คือสิ่งที่ผมปรารถนาในทุกๆครั้งที่เดินทางมาเที่ยวขุนเขา ทุ่งดอกไม้ขั้นบันไดตรงนี้คงเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่เน้นถ่ายรูปเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสาวๆ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับผมสักเท่าไหร่ แต่ในวันนี้ก็คงไม่จำเป็นต้องอายใคร หากจะไปยืนสูดอากาศกลางทุ่งดอกไม้สีชมพู นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบว่าทำไมผมถึงต้องมาบ้านน้ำจวง
เส้นทางที่ขึ้นมาบนบ้านน้ำจวงนี้นะครับถามว่ามายากไหมเนี่ยผมว่ามาไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าการขับรถต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความอดทนนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าขับเร็วไม่ได้ทางมันเป็นทางบนเขาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะชันนะครับบางจุดเนี่ยขึ้นเขายาวๆเลยนะครับ แต่ว่าการมาถึงที่พักตรงนี้นะครับ ภูทับสี่ตรงเนี้ยพอมาถึงเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าการเดินทางทั้งหมดที่ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับมาถึงที่เนี่ย มันหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับบรรยากาศตรงนี้สดชื่นมากๆครับ
ในช่วงเวลายามเย็น ผมใช้เวลาทั้งหมดที่เหลือในวันนี้เพื่ออยู่กับบรรยากาศอันสวยงาม อยู่กับธรรมชาติเบื้องหน้า มองดูภูเขาสีเขียว ท้องฟ้า ดอกไม้ เดินไปเดินมาบนระเบียงชมวิว ที่อยู่ข้างๆที่พักที่ผมเลือก และในสมองตอนนี้ก็คงมีเพียงเรื่องเดียวที่คิด ความสุขกายสบายใจ สลับกับการเข้าไปนั่งเล่นพักผ่อนในโฮมสเตย์นั่งรอทานอาหารมื้อเย็นที่สั่งจากครัวบริการของภูทับสี่ บรรยากาศยามเช้าณที่พักคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ของการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนที่นักเดินทางทุกคนพร้อมที่จะตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าเพื่อสิ่งสิ่งนี้
บรรยากาศยามเช้าที่บ้านน้ำจวงนะครับก็ค่อนข้างเงียบสงบครับเช้านี้ตื่นมาสดชื่นมากๆเลยนะฮะ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมาทั้งคืนเลยครับเช้านี้ก็เลยมีหมอกแบบเบาๆบางๆนะครับสวยงามมากเลยครับ ก็อีกสักพักหนึ่งนะฮะผมก็จะไปทานอาหารเช้านะครับที่เขามีไว้ให้นะครับซึ่งหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ โปรแกรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะไปที่จุดแลนด์มาร์คสำคัญในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งก็ต้องติดต่อรถนำเที่ยวนะครับเพราะว่ารถส่วนตัวเนี่ยอาจจะขึ้นไปไม่ได้นะครับ
เหตุผลอะไรที่ทำให้ผมต้องเดินทางขับรถไกลๆมาเที่ยวในสถานที่ที่ไม่เคยมาบางช่วงก็ทำให้รู้สึกไปต่างๆนานาแต่เหตุผลอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะเพียงแค่ได้ตื่นเช้าขึ้นมายืนโง่ๆท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติขุนเขาที่บ้านน้ำจวงตรงนี้ก็คุ้มค่าแล้ว หลังจากทานอาหารมื้อเช้าผมมีแพลนท่องเที่ยวในจุดต่างๆในบ้านน้ำจวงที่นอกเหนือจากโฮมสเตย์ซึ่งรถส่วนตัวก็คงไม่เหมาะที่จะเดินทางไปยังสถานที่เป้าหมายเหล่านั้นและการเรียกใช้บริการรถนำเที่ยวคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ตอนนี้นะครับรถนำเที่ยวก็มาถึงแล้วนะครับคือเราไม่สามารถเอารถเก๋งเนี่ยไปได้นะครับและยิ่งฝนตกใหม่ๆอย่างนี้ด้วยนะฮะนี่ครับต้องเป็นรถ กระบะยกสูงสถานเดียวเลยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นรถมาแล้วนะครับ พี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่เยะฮะ
พี่เยะ
ไซลี
แซ่ลีนะครับ จะเป็นคนนำเที่ยวนะครับ
การท่องเที่ยวในวันนี้สำหรับผมแล้วนี่คือประสบการณ์ใหม่ที่กำลังจะได้สัมผัส การเดินทางผ่านทะลุชุมชนเพื่อไปตามเส้นทางกับคนแปลกหน้าที่น่าเชื่อถือ ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นไม่น้อย แต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายเราจะได้รับสิ่งที่สวยงามจากการเดินทางอย่างแน่นอน
แล้วที่แรกนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำบ้านน้ำจวงนะครับ
ใช้เวลาเดินทางไม่นานก็มาถึงสถานที่แรก เป็นจุดแลนด์มาร์คบรรยากาศดีท้ายหมู่บ้าน
และที่แรกที่มาแวะตรงนี้นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คหลังหมู่บ้านนะครับอ่างเก็บน้ำบ้านน้ำจวงครับ น้ำนี่ใสกิ๊บเลยนะครับตรงนี้สวยมากๆมาตรงนี้แล้วก็เราจะได้ชมวิวแม่น้ำนะครับ เป็นวิวธรรมชาติด้านหลังเป็นภูเขาด้านล่างเป็นแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาถ่ายรูปเล่นนะฮะตรงนี้
นอกเหนือจากสายหมอกยามเช้าที่ยืนดูได้จากที่พัก ผมก็คิดว่าบรรยากาศช่วงสายๆที่อ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้รับพลังบวกจากธรรมชาติได้ดีไม่แพ้กัน
ที่ที่สองก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ไปน้ำตกไหนก่อนครับพี่
น้ำตกตาดปลากั้งก่อน
ไปตาดปลากั้งก่อนนะครับ
เส้นทางไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของหมู่บ้านน้ำจวง แต่ละจุดเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ง่ายเลยครับ เพราะเส้นทางเป็นทางดินที่มีร่องลึกตื้นไปตามสภาพจริง ชวนให้นั่งลุ้นตลอดทาง
คือผมเชื่อเราว่าทางมาน้ำตกเนี่ยลำบากที่สุดในบรรดาแลนด์มาร์คทุกจุดในหมู่บ้านน้ำจวงนะครับเมื่อกี้ก็มีเศษกิ่งไม้ร่วงนะครับพี่ก็ลงไป เอาออกนะครับแต่ยังไปไม่ถึงนะครับ
และจุดแลนด์มาร์คที่มีเสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวจะพลาดไม่ได้ คือการได้เดินทางเข้าไปชมน้ำตกที่อยู่ไกลสุดขอบเขตของหมู่บ้าน นี่คือน้ำตกตาดปลากั้ง แหล่งน้ำตกธรรมชาติที่ปราศจากการปรุงแต่ง
น้ำตกตาดปลากั้งครับสวยมากเลยครับ เดี๋ยวที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับชื่อว่าน้ำตกตาดปลาขาวนะครับแล้วก็จะไปปิดท้ายที่ location สำคัญนะครับอย่างเนินสองเต้านั่นเองนะครับ
น้ำตกอีกแห่งหนึ่งคงเป็นความน่าสนใจที่รออยู่ข้างหน้าที่ช่วยทำให้ลืมอุปสรรคระหว่างการเดินทางได้
ตรงนี้คือน้ำตกตาดปลาขาวนะครับก็ สวยงามไม่แพ้กับตาดปลากั้งนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างกว่าแล้วก็ดูเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าเท่านั้นเองการมาก็มาไม่ยากนะครับอยู่ติดกับหมู่บ้านด้วย
บางทีการที่ได้นั่งมองน้ำตกแบบไกลๆก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยเมื่อได้มาเที่ยวในช่วงฤดูฝน แหล่งท่องเที่ยวจุดสุดท้ายคือสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านน้ำจวงเป็นนาขั้นบันไดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ตรงนี้คือเนินสองเต้านะครับ แลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดในบ้านน้ำจวงนะครับแล้วก็เป็นที่พูดถึงมากที่สุดนะครับถ้าพูดถึงนาขั้นบันไดก็ตรงนี้เลยครับเนินสองเต้าตรงนี้แหละครับ บรรยากาศดีมากๆเลยฮะวันนี้ ว้าวสดชื่น
เนินสองเต้าเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักบ้านน้ำจวง ด้วยเอกลักษณ์และความสวยงามของนาขั้นบันไดนี้ทำให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลก การที่ได้มาเดินเล่นตรงนี้ผมมีความรู้สึกสุขใจที่บรรยายไม่ถูกเลยครับ
ที่บ้านน้ำจวงนะครับมีอะไรที่น่าค้นหาจริงๆนะครับธรรมชาติของที่นี่เนี่ยคือดีมากๆเลย ที่นี่เนี่ยสามารถเป็น unseen ของจังหวัดพิษณุโลกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครได้นึกถึงนาขั้นบันไดนะครับขอให้นึกถึงที่นี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็แวะมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับ มาดูสายหมอกมาดูดอกไม้แล้วก็มาดูนาขั้นบันไดเหมือนที่ผมมาในครั้งนี้นะครับ ที่นี่รอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ พาตัวเองเที่ยว EP 23 ที่นี่บ้านน้ำจวงพิษณุโลกครับ
บ้านน้ำจวงเป็นอีกหนึ่งบันทึกการเดินทางที่สร้างความประทับใจ การเดินทางมาที่นี่มาใช้ชีวิตแบบช้าๆมาใช้ชีวิตแบบลุยๆเป็นการพาตัวเองมาเปิดโลกใหม่ๆและก็เป็นไปตามที่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ได้รับหลังจากการเดินทางอันเหน็ดเหนื่อยคือประสบการณ์ที่สวยงาม